เงินไทยประมาณ 500,000 กว่าค่ะเครียดจนเคยคิดสั้นรายได้ก็คือประมาณ 800,000 แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อฝนนะคะ เป็นคนพม่าค่ะ เข้ามาอยู่ไทยตั้งแต่อายุ 16 ค่ะ เพราะว่าเป็นเสาหลักของที่บ้านมีพี่น้อง 6 คนแม่นะขายกล้วยทอดเรานะไม่ได้เรียนแล้ว เพราะว่าน้องๆแต่ละคนเขาอยากเรียนใช่ไหมคะแม่ก็เลยส่งให้น้องๆไปโรงเรียนสูงๆถ้าหนูไม่ตัดสินใจขึ้นมาเมืองไทยอ่ะแม่จะลำบากมากกว่านี้งานแรกๆก็คือเป็นแม่บ้านได้เงินเดือน 5,000 ทำไปทำมาน่ะเจ้านายก็คือไม่ให้เงินเดือนหนูก็เลยตัดสินใจออกเลยตอนนั้นก็คือแม่โทรมาว่าไม่สบายอ่ะเขามาขอค่ารักษาพยาบาลหนูก็ไม่มีเงินให้ไม่รู้หนูจะทำยังไงไปยืมที่เพื่อนมันก็ไม่มีใครให้เลยทีนี้มีตู้หูอยู่คู่หนูหนูก็เลยขายแล้วก็กลับบ้านทีนึงค่ะไปดูแลแม่แล้วแม่หายดีแล้วก็คือหนูขึ้นมาใหม่ทำงานไปทำงานไปหนูก็แต่งงานค่ะก็ได้ลูกค่ะแล้วก็คือขายหมูต่อที่ตลาดบางกะปิอะค่ะเป็นลูกจ้างเขาตอนนั้นปีนี้เงินไทยประมาณ 500,000 กว่าค่ะรู้สึกว่ามันแย่มากค่ะเพราะว่าไม่รู้จะทำยังไงอ่ะช่วงโควิดด้วยเขาก็ไม่ให้แล้วอ่ะก็อยู่ไปอยู่มามีลูก3 คนเรายิ่งมีลูกเราก็ภาระก็ยิ่งขึ้นมาแฟนก็ตกงานตีการพนันด้วยเครียดมากอ่ะเครียดจนเคยคิดสั้นอ่ะวันหนึ่งลูกไม่มีจะกินหนูก็ไปขอยืมที่เพื่อน 1,000 อ่ะเขาก็ไม่ให้หนูก็ไปขอบริจาคที่มูลนิธิที่เขาก็เรียนอ่ะเขาก็เลยมาช่วยเหลือเงิน 3,000 ค่ะ 1,500 น่ะหนูซื้อนมให้ลูกหนูเล่นเฟซบุ๊กจะว่าหนูเจอก็อะไรอ่ะเนี่ยคนเนี้ยค่าใช้จ่ายของลูกก็จ่ายได้พ่อแม่ก็เขาเลี้ยงได้งานอะไรหนูก็สนใจว่าเหมือนหนูไงไปทับหาเขาเขาเล่าให้ฟังว่าแอปเนี้ยนะอยู่บ้านเลี้ยงลูกก็ทำได้ลองแค่ลงทุนแค่คันเดียวไม่ต้องสต็อกเขาไม่ต้องไปส่งของเองทำได้ตัวเองต้องลองทำดูสิหนูบอกว่าตอนนั้นก็หนูไม่มีเงินไงเงินที่เหลือเมื่อกี้ 1,500 ใช่ไหมคะไม่พอหนูก็ไปยืมที่เพื่อนอ่ะ 10,000 ตัดสินใจทำแอปนี้เลย2 เดือนศึกษาอย่างเดียวค่ะประมาณ6 เดือนกว่าแล้วค่ะรายได้ก็คือประมาณ 800,000 แล้วค่ะชีวิตหนูเปลี่ยนไปอ่ะชีวิตหนูเปลี่ยนไปแบบว่าเหมือนขึ้นสว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกแบบว่าภูมิใจในตัวเองแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะคะได้เจอกับแอปนี้นะคะขอบคุณบอสมากๆขอบคุณแอปดอกเบี้ยมากนะคะขอบคุณค่ะ